สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนนะครับผม มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศสองฝั่งข้างทางรถไฟนะครับผมมื้อนี้ก็จะเป็นระยะต่อจาก อี พี เที่ยวนะครับเนาะอ่าตอนนี้ก็สิเป็นที่ว่าจากสถานีแม่จางนะครับผมไปจนถึงสถานีศาลาผาลาดนะครับผมก็สิผ่านไปด้วยสถานีแม่เมาะนะครับผมอ่ะนี่เราก็ออกจากช่วงรอยต่อที่ของแม่จางนะครับเนาะเขตรับผิดชอบของแม่จางนะครับผมกำลังมุ่งหน้าสู่สถานีแม่เมาะนะครับเนาะเป็นสถานีต่อไปครับผมเมื่อนี้อากาศบ่ร้อนนะครับผมเป็นส่งสิไปทางฝนตกพุ่นละครับผมระยะช่วงนี้ก็สิเป็นอ่าเป็นป่าไผ่ป่าโคกนะครับพี่น้องครับผมเป็นไอ้ป่าอ่าเขาเอิ้นว่าหยังก็ไม้ลวกไม้ไผ่ลวกนะครับเนาะแล้วก็สิผ่านทั้งโซนเขาออกมาก็สิเป็นเริ่มมีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดการเกษตรนะครับผมบรรยากาศช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้เขียวปานใดนะครับผมก็ยังฝนเพิ่งมาครับผมฝนตกได้เที่ยวสองเที่ยวเนี่ยครับผมก็ตกแห้งอยู่ครับก็คันแม่นกลับมาซ้ำกลับมาถ่ายใหม่นี่ก็คือสิเขียวขจีแบบงามเลยล่ะครับผมช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงทางข้ามนะครับเนาะไอ้ทางรถไฟนี่ถ้าเราแนมไปออกไปทางซ้ายมือนะพี่น้องเนาะก็สิเห็นเห็นสามารถเห็นเอ่อโรงไฟฟ้าแม่เมาะได้เนาะครับเนาะตรงระยะนี้ก็พวกช่างเพิ่นมาอัดหินนะครับเนาะตรงไม้หมอนตรงไอ้หัวต่อนะครับผมอ่ะถึงไหนล่ะไอ้ถ้าแนมฝั่งซ้ายนะครับเนาะสิเห็นสามารถมองเห็นโรงไฟฟ้าแม่เมาะได้ครับผมระยะไกลนะครับเนาะก็สิบ่ได้เห็นเต็มๆดอกสิได้เห็นตั้งแต่เป็นปากปล่องขึ้นมานะครับเนาะคันเราแนมไกลๆผมสิแพนกล้องบ่ฮู้ว่ากล้องสิเห็นบ่เนาะแต่ว่าคันแนมด้วยตาเปล่าระยะไกลนี่สิเห็นอยู่ครับผมอันนี้ก็สิเป็นสายไฟที่ว่าต่อเชื่อมต่อเข้าไปในโรงไฟฟ้านะครับเนาะไฟฟ้าแม่เมาะนะครับผมถ้าเรามาจากฝั่งอุตรดิตถ์ก็อยู่ทางขวามือนะพี่น้องเนาะขวามือนะครับผมก็สิเห็นเป็นปากปล่องของอ่าโรงไฟฟ้านะครับผมแนมไปไกลๆริ้วๆนะครับตรงเขาสูงๆนะครับเนาะก็สิเห็นครับผมเห็นไกลๆครับผมพี่น้องครับมือมาถ่ายนี่ก็สิครึมๆ ฝนตกพร้อมแล้วครับมื้อนี้ อันนี้ก็ถ่ายมื้อนี้ลงมื้อนี้อีกคือเก่านะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เสียงฝนตกก็ถ่ายพี่น้องครับผม เพราะว่ามันมันฝนตกเข้าได้แน่บ่ได้แน่เนาะครับเนาะช่วงนี้ปริมาณงานบ่ค่อยครับบ่ได้ค่อยได้นะครับผมก็ถ่ายมื้อนี้ก็เอาลงมื้อนี้ใจจริงๆก็อยากลงคุมื้อนะครับผมแต่ว่ามันเข้าบ่ค่อยได้นะครับเนาะเนื่องจากว่าพายุมันเข้าครับผมช่วงนี้อ่าระยะนี้ก็ยังบ่ทันมีการเกษตรหยังหลายครับพี่น้องครับทั้งโซนของอ่าเขตรับผิดตัวนี้เป็นเขตรับผิดชอบของแม่เมาะนะครับเนาะต่อจากเขตรับผิดชอบของแม่จางนะครับผมตรงนี้ก็สิเป็นของแม่เมาะนะครับผมมุ่งหน้าจากแม่จางเข้าสู่สถานีแม่เมาะนะครับผมอ่าสองวิวเนี่ยเริ่มเริ่มเห็นแล้วเด้อพี่น้องทางพี่สิเป็นไฮนะครับผมบ่บ่บ่เห็นหน้านะครับผมเป็นถ้ำไฮนะครับผมแล้วก็สลับกับทิวทัศน์ภูเขาสองฝั่งทางนะครับเนาะก็สวยงามอยู่ครับพี่น้องครับผมสำหรับอ่าเฮาเดินทางกินลมชมวิวชมบรรยากาศสองฝั่งทางเนาะครับเนาะบางคนก็สิเบิ่งแล้วก็สิคิดฮอดสมัยตอนเป็นเด็กน้อยนะครับผมความทรงจำนะครับผมของการนานเท่าไรแล้วเนาะก็บ่ฮู้พี่น้องที่เฮานั่งรถไฟนะครับเนาะสำหรับผู้พากอยู่นี่ก็ตั้งแต่อนุบาลครับผมก็บ่ได้ขี่อีกเลยครับผมจนได้มาเฮ็ดงานเนี่ยครับเนาะได้มีโอกาสมาอันนี้ก็เลยว่าเฮ็ดคลิปลงครับผมอ่ะเราก็เริ่มเข้าเนี่ยครับผมเข้าสู่สถานีแม่เมาะเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นปศุสัตว์เนาะควายงามเด้ครับนี่ <laughs> เข้าเขตของอ่าสถานีแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าประแจครับผม <coughs> พอดีจังหวะเฮาฮอดสถานีแม่เมาะก็สิมีรถไฟขบวนหนึ่งเนาะครับเนาะที่เพิ่นมาจากเชียงใหม่นะครับผมมุ่งหน้าเข้าพุ่นแล้วครับผมอยุธยานะครับเนาะก็เดี๋ยวเราสิได้เห็นกันครับผมพอดีจอดสถานีหลบให้เพิ่นซะก่อนครับเข้าทางหลีกครับผมรถไฟเพิ่นมาเทียบชานชาลาเนาะครับรับผู้โดยสารครับผมอ่าฝั่งทางขวามือที่ว่าผมอันนี้กล้องนี่เป็นอ่าอ่างเก็บน้ำแม่เมาะนะครับผมตอนนี้เพิ่นปล่อยน้ำเบิดเพิ่นกำลังสิปรับหรือว่าเพิ่นขยายหรือว่าจั่งใดผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะสำหรับอ่าอ่างเก็บน้ำแม่เมาะนะครับผมก็อยู่ตรงข้ามเลยกับสถานีรถไฟแม่เมาะครับผมก็แนมไปนะครับผมก็แม่นช่วงน้ำมานี่ก็สิเต็มเลยล่ะนะครับผมอ่ะเราก็มาใกล้ถึงสถานีนะครับเนาะเขาประแจมาเรียบร้อยครับผมหมอนอันนี้ก็เป็นหมอนเก่าเด้อพี่น้องเด้อหมอนใหม่นะครับเนาะตอนนี้บ่ได้ใช้แล้วครับผมเป็นหมอนปูนหมดแล้วเนาะครับเนาะก็เดี๋ยวเราลบรถกันครับผมเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศอ่าสถานีรถไฟแม่เมาะนะครับเนาะเทียบชานชาลาครับผมก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อนะครับ เอารถไฟก็ได้ผ่านไปเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อครับผมมุ่งหน้า จาก สถานีแม่เมาะสู่สถานีอ่าศาลาผาลาดนะครับผม อากจาก แม่เมาะไปหาศาลาผาลาดนี่นะครับผมก็ ระยะนี้ก็ ฝนเริ่มเทแล้วครับผมพี่น้องเริ่มเริ่มตกแห้งตกคอยเป็นระยะระยะนะครับเนาะผมก็ถ่าย ได้บ้างได้บ่ได้บ้างนะครับผมก็ก็รวบรวมมาให้นะครับผมแต่บรรยากาศก็ สวยงามอยู่ครับพี่น้องครับผมสำหรับ ช่วงระยะแม่เมาะ ไปศาลาผาลาดนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสะพานนะครับผมสะพานเหล็กครับผม ออกจากสถานีแม่เมาะนะครับผม มุ่งหน้าไปสถานีศาลาผาลาดนะครับผม ก็วันที่ถ่ายทำมื้อนี้ก็วันที่เก้านะครับผมก็ถ่ายมื้อนี้ ลงแลงนี้เลยครับผม ก็ถ้าคลิป มันขาดตกบกพร่องแนวใดก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับเด้อ คลิปอาจสิบ่สมบูรณ์ปานใดครับผมแต่ว่าก็พยายามสิลงนะครับผมลงให้มัน เป็นถ่ายมื้อนี้ลงมื้อนี้ไปเลยนะครับผมพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ ได้ถึง อรรถรสแรงครับผมเทิงร้อนเทิงหนาวนะครับผมเทิงเปียกนะครับผม <laughs> ในมื้อเดียวกันนะครับเนาะ สามสถานีสาม สามอากาศครับผมพี่น้องมื้อนี้ มาทางอ่าแม่เมาะมาผาลาดนี่สิเป็นอ่า เขาเจ้าเฮ็ดไร่มันนะครับเนาะสองฝั่งทางรถไฟนี่สิเป็นไร่มันนะครับผม ก็เต็มเลยครับผมสองฝั่งทางเนาะครับเนาะ สำหรับระยะ แม่เมาะผาลาดนะครับผมพื้นที่ก็สิเป็นพื้นที่ราบนะครับผมแล้วก็มีทิว เขานะครับเนาะ ไกลๆนะครับผม เสียงมื้อนี้อาจสิแปลกๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อไอ้ตากฝนครับผมมื้อนี้เสียงอยากสิออกหูดังจักหน่อยครับผม ก็สิผ่านชุมชนนะครับเนาะเป็นระยะระยะนะครับผม ระหว่างระยะนะครับผมก็สิเห็นทั้งเป็นทั้งอ่าเห็นปลูกไม้สักนะครับเนาะแล้วก็ปศุสัตว์แล้วก็ไร่มันนะครับผมหลากหลายนะครับผมในช่วงระยะนี้เนาะครับเนาะตอนที่ถ่ายนี่ฝนฝนตกเด้นี่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่ากล้องมันอันนี้เห็นบ่เนาะครับเนาะแต่ว่าเริ่มเปียกแล้วครับตอนนี้ <laughs> นะครับเนี่ยไปมืดๆนะพี่น้องมืดทั่วเลยครับผมแล้วก็ตกมาเป็นระยะระยะนะครับผมถ่ายไปนำหนาวไปนำนะครับผมช่วงนี้ <laughs> นะครับแนมจนบ่เห็นเขาเลยเด้ครับพี่น้องเพราะฝนฝนมันลงนะครับผมตรงตรงหุบเขานี่แฮ่งสิตกแรงนะครับผมโซนนี้แนมจนบ่เห็นเขาเลยครับอ่ะใกล้แล้วครับผมเราเริ่มเข้าสู่สถานีอ่าศาลาผาลาดนะครับผมเข้าประแจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวสิไปจนจดนะฮะเขตรับผิดชอบนะครับเนาะเขตรับผิดชอบของแม่เมาะนะครับเนาะก็ไปชนของอ่าเขตรับผิดชอบของลำปางนะครับนะครับนะครับผมผ่านสถานีศาลาผาลาดนะครับผมโอ้ตรงนี้สถานีก็งามเลยครับพี่น้องครับผมเป็นสถานีบ่ใหญ่นะครับเนาะแต่ก็งามนะครับผมอันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นเป็นหยังนะครับเนาะตรงนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นศูนย์ราชการหรือว่าเป็นบ้านหรือว่าเป็นอิหยังผมก็บ่แน่ใจนะครับเนาะอยู่ใกล้ๆกับสถานีครับผมโอ้ตกแต่งได้งามแรงครับผมเป็นตาอยู่แรงนะครับเนาะเป็นตาอยู่แรงครับตรงข้างหลังนี่ก็สิเป็นภูเขามีวิวภูเขาข้างหลังนะครับเนาะนะครับงามแรงครับแนมไปสำบายตานะครับเนาะอยู่ตรงเอ่อสถานีศาลาผาลาดนะครับเนาะติดสถานีนะครับเนาะอ้าวเราก็ออกจากสถานีศาลาผาลาดนะครับผมไปจนตลอดหน้าที่นะครับผมจนฮอดเขตรับผิดชอบนะครับเนาะช่วงระยะนี้ก็สิเห็นทิวเขานะครับเนาะสลับซับซ้อนกันนะครับผมเป็นวิวทิวทัศน์ที่แนมแล้วสบายตานะครับผมมีความงามนะครับเนาะของธรรมชาตินะครับผม อี พี ต่อไปนี่ก็สิเป็นเขตรับผิดชอบของลำปางเนาะครับเนาะจนไปเข้าไปในย่านนะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้บ่แน่ใจสิถ่ายได้บ่เพราะว่า ฝนมันตกหลายนะครับเนาะพี่น้องแล้วก็ช่วงที่ว่า เข้าไปในย่านนี่ก็สิรถก็สิหลายบ่ฮู้ว่าสิถ่ายให้พี่น้องได้บ่นะครับเนาะแต่ก็สิพยายามครับผม ผ่านตรงช่วงทิวเขานี่นะครับเนาะก็เฮาก็สิเข้าในสู่เขาหุบแล้วก็สิเป็นอ่าสิ้นสุดเขตรับผิดชอบนะครับเนาะ ก็สิเป็นเขตรับผิดชอบของลำปางนะครับเนาะสถานีต่อไปก็สิเป็นสถานีแม่ทะนะครับผม นะครับพี่น้องก็มาฮอดช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมที่เขามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่มีกันตลอดมาสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องครับเด้อ เจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ